ระหว่างการเดินทางไปติดตามความคืบหน้าการศึกษาโครงการสร้างกระเช้าขึ้นภูกระดึงที่จังหวัดเลยนะครับ ก็มีเรื่องร้องเรียนถึงรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับว่ามีโรงงานรับซื้อยางพาราดัดแปลงเครื่องชั่งทำให้การแสดงน้ำหนักนั้นนะครับได้น้อยลง เรื่องนี้ครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้มอบหมายให้นายพิสิทธิ์พิพัฒน์วิไลกุลที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่ลานรับซื้อยางพาราตำบลนาซ่าวอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเพื่อตรวจสอบเรื่องร้องเรียนที่ว่ามีการดัดแปลงเครื่องชั่งยางพาราโดยพบว่าตุ้มน้ำหนักของเครื่องชั่งขนาดห้าร้อยกิโลกรัมนั้นถูกดัดแปลงทำให้แสดงน้ำหนักได้น้อยลงเจ้าหน้าที่สำนักงานชั่งตวงวัดเลยนะครับก็เลยยึดส่งสถานีตำรวจภูธรเชียงคานและก็ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรครับสังเกตด้วยนะเครื่องชั่งที่มีเครื่องหมายตราครุฑซึ่งได้รับการรับรองจากสำนักงานชั่งตวงวัดเป็นสำคัญครับทั้งนี้หากพบการดัดแปลงหรือว่าการโกงตาชั่งก็สามารถร้องเรียนในที่สายด่วนของกรมการค้าภายในหมายเลขโทรศัพท์ครับหนึ่งห้าหกเก้าหรือว่าสำนักงานสาขาชั่งตวงวัดสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศครับ